ไงแป๊บเขาฮะโอ้โหเอาเนี่ยผม 19K แตกนอกท่านผู้ชมฮะ เอาดีสวยสวยงามงามๆแล้วโอเคครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะผมวันนี้เราก็อยู่ในหน้าเกมน้องเหมียวลักกี้เนโกะของค่าย PG นะฮะผมนะ แมวนำโชคจะยังนำโชคอยู่หรือเปล่าวันนี้นะผมนะ เมื่ออาทิตย์ก่อนนี้รู้สึกว่าเค็มๆนะฮะผมมาวันนี้ก็เลยมาจัดดูสักทีกันนะที่ทุน 15K bet 90 เบาๆนะผมเป็น100 bet 150 bet 120อะไรประมาณนั้นมันก็แตกไปหมดแล้วนะผมไม่อยากเล่น bet เดิมนะผมลองสัก90แล้วกันนะผมถ้าไม่แตกไม่โบะไม่บ้ายังไงเดี๋ยวค่อยเพิ่มค่อยลดเอาแล้วกันนะผมน้องเมียวลักกี้ในเกาะนะ ถ้าแตกดีก็ไปลองมาตามกันดูได้นะท่านผู้ชมฮะนะเกมน้องเหมียวนะฮะผม มายังไง auto 30 ทีเทอร์โบนะฮะผมนะ <coughs> ล้างหน้าเกลือยาวๆไปนะฮะผมล้างบางทีแบบเฮ้ยบางทีแบบว่า auto 30 ทีเข้า feature ฟรีก็มีนะท่านผู้ชมฮะอยากให้เป็นแบบนั้นนะฮะผมบางทีถ้าไม่เข้านะผมแล้วไปกดเองสักพักหลังจากจบ 30 feature นะเอ้ยจากจบ 30 auto นะ บางทีมันก็จะเข้าให้เองแบบง่ายๆเลยนะผมนะ บางทีสมมติแบบว่าถ้าแบบ กดเองยังไงแม่งก็ไม่มาอะไรประมาณนี้นะผมนะไปลอง auto ดูแล้วก็มากดใหม่สักพักหนึ่งนะบางทีมันจะเข้านะผมเคยอยู่นะผมสั่งเคยลองอยู่ประมาณ 2-3 ครั้งนะฮะ มันก็ได้ผลอยู่นะผมนะแต่ก็ไม่100%นะท่านผู้ชมฮะมันก็แล้วแต่เวลาแล้วแต่ช่วงแล้วแต่โอกาสนะฮะผมแล้วแต่ดวง <laughs> ง่ายๆนะท่านผู้ชมฮะ บางทีแบบคนมาบอกอย่างงู้นแตกบางคนบอกอย่างนี้แตกนะผมแต่ลองทำและลองทำตามแล้วไม่แตกนะผมอาจจะไม่ถูกช่วงถูกเวลาก็ได้ท่านผู้ชมฮะนี่ก็อยู่แต่แล้วแต่ดวงนะท่านผู้ชมนะแล้วอยู่แต่ช่วงด้วยนะผมบางทีมันก็แตกแต่อยู่วันสองวันน่ะแล้วก็เงียบไปนะผมนะไปลองแบบเห็นคนอื่นแตกแล้วก็แบบไปลองไปตามมาดูก่อนก็ได้นะผมบางทีแบบเกมไหนอุ้ยดอกนี้เท่าไหร่มา ไงแป๊บเขาฮะโอ้โหเอาเนี่ยผม 19K แตกนอกท่านผู้ชมฮะ เอาดีสวยสวยงามงามๆแล้วอยากจะบอกว่าช่วงนี้นะผมแตกนอกหนักกว่า feature ฟรีอีกนะท่านผู้ชมฮะเกมของค่าย PG นะฮะ ไม่รู้ว่าเป็นกันหรือเปล่านะฮะผมนะ ถ้าไม่เป็นแสดงว่าอาจจะเล่นคนละที่ก็ได้นะท่านผู้ชมฮะอุ้ย scatter โอ้โหช็อตโบบะ combo มา ใน feature ฟรีจะจ่ายให้หรือเปล่าแค่นั้นแหละจ่ายมาแล้วมันจะจ่ายให้อีกหรือเปล่าไม่รู้นะมาลองดู bet 90เอาเรื่องเหมือนกันนะผมเลขสวยเลขนำโชคก็เลขไอ้เลขนำโชคนะผมนะเกมเหมียวนำโชคแล้วก็ต้องเลขสวยๆนะผมนะเลขนำโชคเลข9นะ ยังไงช็อตนี้ มาขอตัวคูณมาก่อนก็ยังดีนะผมไม่เหมียวจ้า ยังไงฟาบเข้าให้ ปาบสวยๆงามๆไปดีครับผมโอ้โห แตกนอกเมื่อกี้ยัง สุดๆจริงๆนะท่านผู้ชมฮะภาคนี้รู้สึกว่าแบบมันแตกนอกดีซะเหลือเกินนะผมแล้วแตกนอกแล้วข้างในก็ไม่ค่อยอยากจะจ่ายนะผมนะ นะ <laughs> ก็ถือว่าแบบสมมติว่าข้างนอกไม่แตกนะผมข้างในมันก็จะแตกดีนะผมนะ ฟีเจอร์ฟรีนะครับผมแต่ดูทรงแล้ว เหมือนจะไม่จ่ายนะผมได้สัก 2,000 ก็ยังดีวะมาให้สักหน่อย ยังไง พับ ได้แต่ตัวคูณนะเอาสุดท้ายว่าไงเรียบร้อยเอ้ยไม่เรียบร้อยว่ะมาซูชิช่องแรกซูชิช่องแรกมาอีก 17,000 สวยสวยงามงามท่านผู้ชมฮะนึกว่าจะไม่จ่ายโอ้โหจ่ายเท่าข้างนอกเลยมั้งเมื่อกี้นะผม 19K นะ นะผมโอ้โหดอกนี้ 17K รวมนะ 19K โอ้ยเดือดจัดๆนะฮะผมเกมเหมียวลักกี้เนโกะแตกอยู่นะผมนะโอ้โหตอนแรกคิดว่ามันจะไม่ให้แล้วผมให้ดอกสุดท้ายเฉยนะฮะโอ้โหปกตินี่สุดท้าย30ทีท้ายนี่มันชอบว่าวนะผมโอ้โหแต่วันนี้ รู้สึกว่าเฟี้ยวฟ้าวมากนะผมน้องเหมียวลักกี้เนโกะโอ้โหสมกับ bet 9เลขสวยๆนะฮะ เอาเรื่องครับท่านผู้ชมฮะไปลองไปตามกันดูได้นะ สุดจริงน้องเหมียวแตกนอกแตกในเท่าๆกันเลยนะฮะโอ้โหอาทิตย์ที่แล้วนี่เค็มเนี่ยอาทิตย์นี้แตกหนักอยู่นะท่านผู้ชมฮะ โอ้โห ขอตัดเศษที่ 50K แล้วกันนะดูทรงมันไม่ขึ้นแล้วส่วนมากมันแตกแล้วมันก็จะเงียบนะท่านผู้ชมฮะอย่าไปเล่นนานนะท่านผู้ชมนะแต่แล้วก็ต้องพอเอาออกไปใช้ก่อนนะครับผมแล้วค่อยกลับมาเล่นใหม่นะฮะ เล่นนานเดี๋ยวไม่ได้นะผมเดี๋ยวดูดคืนหมดนะท่านผู้ชมฮะ ยังไง ป้าบมาไหมไม่มาท่านผู้ชมมาพอดี 50.50 อุ้ย50 50สวยๆท่านผู้ชมมาโอเคครับผมนะมาเจอเกมต่อไปแล้วกันฝากกดไลค์กดติดตามกดกริ่งกันด้วยคนจะรับชมนะครับสวัสดีครับ